สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตะวันเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้อยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ แสงและเงา เรื่องเงามืดและเงามัวค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เรียนเรื่องเงามืดและเงามัวแล้ว เด็กๆจะสามารถอธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ และสามารถเขียนแผนภาพรังสีของแสง แสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเงาคืออะไร เงาคือบริเวณที่อยู่หลังวัตถุนะคะ ที่เกิดขึ้นจากวัตถุต่างๆ ขวางกั้นทางเดินแสงไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงได้เพียงบางส่วน โดยลักษณะของเงานะคะที่เกิดขึ้นแบ่งเป็นสองลักษณะ ได้แก่เงามืดและเงามัวค่ะ เงามืดคือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทค่ะ เงามัวคือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทค่ะ การเกิดเงามืดและเงามัว เกิดจากแสงจากแหล่งกำเนิดแสงส่องไปที่สิ่งกีดขวาง หรือวัตถุทึบแสง ทำให้ปรากฏเงาลักษณะต่างๆ ขึ้นทางด้านหลังของวัตถุ ทำให้สามารถเกิดเป็นเงามืดและเงามัวได้ค่ะ โดยขนาดของเงามืดและเงามัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสง เช่น หากฉากรับแสงอยู่ใกล้วัตถุ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวจะมีขนาดเล็กลง หากฉากรับแสงอยู่ไกลจากวัตถุมาก เงามืดจะมีขนาดเล็กลง แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ยกเว้นหากแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุ จะทำให้เงามืดมีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของวัตถุเสมอค่ะ ประโยชน์ของการเกิดเงานะคะ กระเบื้องเป็นวัตถุทึบแสงใช้มุงหลังคาบ้าน การใช้เงาบอกเวลา การเล่นหนังตะลุง การปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีคำถามท้ายบทเรียนเหมือนเดิมนะคะ เป็นคำถามท้ายบทเรียนเรื่องเงามืดและเงามัว ให้เด็กๆลอกโจทย์แล้วตอบคำถามนะคะ หากเด็กๆมีข้อสงสัยก็ทักมาถามคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ